สวัสดีครับ ก็อยู่กับ สามแปดแปด Go นะครับท่านผู้ชม กับ หนึ่งหกแปด VIP นะครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้
ไม้แรกของเรานะครับท่านผู้ชมไปที่ ไปที่แดงแล้วกันนะครับ ไปที่แดงแล้วกัน มาดูว่าจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ แดงมาครับ เป้งป้างมาทีนะ มาท่านผู้ชมมีสามกับกง ขอบอดครับ อื้อหือสามกงไปครับอะก็แค่หนึ่งเองเบาเบาเบาสองหนึ่งสวยงาม สวยงามครับท่านผู้ชม ไปต่อเลยแล้วกันก็เป็นที่น้ำเงินนะครับ สองจุดห้า ปะจังหวะในนี้มาหรือเปล่าโป๊ะมาครับท่านผู้ชม หก หกศูนย์สวยงามนะครับ ลุยครับลุยจังหวะนี้ลุยครับลุยแดงปะไปต่อยาวๆมีสามกับสองนะ ห้าครับ อือหือได้แค่สาม เขาแปดหลังไม่รอด อีกทีแล้วกันนะครับอ่ะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ